การบอกรักใครสักคนหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เด็กๆเหล่านี้บอกรักออกมาได้ แล้วเป็นการบอกกับสัตว์มากมายเหล่านี้สักด้วย เราจะรู้คำตอบนี้กันใน
หนูรักสัตว์
วันนี้น้อง Saairung จะต้องปฏิบัติภารกิจในการบอกถึงลักษณะพิเศษของนากใหญ่ขนเรียบ นั่นก็คือหางที่แปลกและไม่เหมือนกับนากด้วยกันครับ น้อง Saairung รู้จักนากไหมล่ะครับเนี่ย
รู้จักค่ะ
และตัวมันเป็นยังไงครับ
ก็นากมันจะตัวยาวๆอะค่ะ นากมันจะตัวยาวๆหางก็ยาวค่ะแล้วมันก็ว่ายน้ำเก่งค่ะ มันน่ารักมากเลยค่ะ
แม่ความรู้ใช้ได้เลยครับน้อง Saairung เนี่ยรู้จักนากกี่แบบล่ะครับเนี่ย
หนูรู้จักแบบเดียว
แล้วถ้าวันนี้พี่จะให้น้อง Saairung พาเพื่อนๆไปหานากใหญ่ขนเรียบน้อง Saairung จะทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
และน้อง Saairung จะหานากใหญ่ขนเรียบเจอไหมล่ะครับเนี่ย
เจออยู่แล้วค่ะ
อ้าวแล้วคิดว่าใช้เวลานานไหมเอ่ย
ถ้านานก็ไม่เป็นไรก็หาไป เรื่อยๆแต่ถ้าไม่นานก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน
อ้าวในเมื่อกล้าพูดแบบนี้ก็อย่ามัวรอช้ากันเลยครับน้อง Saairung
งั้นก็ไปค้นหากันตอนนี้เลยดีกว่านะคะเพื่อนๆไปกับน้อง Saairung กันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ
นากใหญ่ขนเรียบเนี่ยเขามีขนเรียบตามชื่อแล้วก็เป็นมันเลยนะครับช่วงบนลำตัวก็จะมีสีน้ำตาลแก่ๆไล่สีลงมาที่หน้าท้องสีจะอ่อนกว่าอาจจะเป็นสีน้ำตาลหรือว่าเทาครับและลักษณะเด่นของนากใหญ่ขนเรียบอยู่ที่ปลายหางครับเพราะว่าหางยาวมากที่สำคัญปลายหางจะแบนอย่างที่ผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับถ้าไม่เชื่อก็ดูกันได้เลย อ้าวน้อง Saairung พี่ว่า น้อง Saairung มาเดินทำอะไรแถวนี้แหละครับเราต้องไปหาคุณนากใหญ่ขนเรียบนะครับไม่ใช่มาหาคุณปลาฉลามผิดทางครับผิดทาง เดี๋ยวเรามาดูกันสิครับว่าน้อง Saairung เนี่ยเจอคุณนากใหญ่ขนเรียบแล้วจะเป็นยังไงจะรู้สึกยังไงตื่นเต้นหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ว่าร้องไห้นะครับน้อง Saairung เนี่ยตื่นเต้นโอ้โหอะไรจะตื่นเต้นขนาดนั้นครับ
ลงมาแล้วค่ะมันน่ารัก
พอเจอคุณนากใหญ่ขนเรียบแล้วพอจะบอกเพื่อนๆได้ไหมครับว่าเขามีลักษณะเป็นยังไงครับน้อง Saairung
ตัวก็จะยาวๆอะค่ะ แล้วก็ หนูยังไม่เห็นหางมันเลยเขาว่ายน้ำอยู่ค่ะ เขาว่ายน้ำเขาว่ายแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ในโพรงนั้นค่ะ
แล้วหางของคุณนากใหญ่ขนเรียบเนี่ยเขาเหมือนนากชนิดอื่นๆไหมครับ ลองดูกันดีๆนะครับน้องๆ
เห็นหางมันแล้วหางมันแบนหางมันแบนหางมันแบนค่ะหางมันแบนหางมันแบน
ใช่แล้วครับหางมันแบนจริงๆด้วยน้อง Saairung เนี่ยเก่งจริงๆครับ
วันนี้หนูปฏิบัติภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ หนูเจอนากใหญ่ขนเรียบแล้วค่ะ
และแล้วภารกิจของน้อง Saairung ในวันนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับกับการตามหาคุณนากใหญ่ขนเรียบและบอกลักษณะเด่นของคุณนากใหญ่ขนเรียบได้สำเร็จอีกด้วย
นากใหญ่ขนเรียบนี่น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆอย่าไปทำร้ายมันเชียวนะคะน่ารักขนาดนี้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เห็นนากใหญ่ขนเรียบถ้ามันสูญพันธุ์ไปเพื่อนๆที่เพิ่งโตก็จะไม่ได้เห็นนากใหญ่ขนเรียบนะคะเพื่อนๆมาช่วยกันดูแลนากใหญ่ขนเรียบแทนที่จะฆ่ามันดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
ถ้าอย่างนั้นน้องๆทางบ้านเรามาช่วยกันดูแลและอนุรักษ์นากใหญ่ขนเรียบเอาไว้ดูกันนานๆนะครับ
เพื่อนๆก็จะรักมันเหมือนหนูแหละค่ะคิดว่ามันน่ารักเหมือนกันหนูนั่นแหละ